หมอดูในทุกศาสตร์ทุกแขนง คือนักทำนาย นักพยากรณ์ หมอดูแต่ละศาสตร์ล้วนใช้วิชาของตนเองประกอบกับความน่าจะเป็น การดูดวงคือการทำนายอนาคตของเรา และการทำนายอนาคตนั้น ย่อมมีการคลาดเคลื่อนได้บ้าง เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่มีใครล่วงรู้ได้เลย ถึงแม้จะมีความสามารถพิเศษล่วงรู้อนาคตได้ แต่ก็ใช่ว่าหมอดูจะรู้ทุกเรื่อง และใช่ว่าหมอดูจะดูได้ทุกเรื่อง ดังนั้น สิ่งที่ไม่ควรถามหมอดู มีดังนี้ ห้ามถามเรื่องความตาย แม้หมอดูคนนั้นจะรู้จะเห็นเค้าลาง แต่ก็เลือกที่จะไม่ทักลูกดวง ว่าใครจะตายเมื่อไหร่ ตายแบบไหน เพราะถือว่าเป็นการผูกกรรมต่อกัน ทำให้ผู้ฟังไม่สบายใจ วิตกกังวล จดจ่อกับความตาย คนที่ป่วยอยู่ แทนที่จะมีกำลังใจต่อสู้ กลับยอมตายเพราะเสียกำลังใจไป สิ่งที่หมอดูจะทำได้มากที่สุดก็คือ การเตือนว่าให้ระวังรักษาสุขภาพ และให้หมั่นทำบุญในแบบที่ลูกดวงสะดวก ไม่เดือดร้อน ไม่ใช่ไฟบังคับว่าต้องแก้บนแบบไหนกับหมอแบบไหนสำนักไหน แล้วเรียกเงินแพงๆ ห้ามถามเกี่ยวกับเด็กที่กำลังจะเกิด นอกจากเรื่องความตาย เรื่องตรงกันข้ามกันนั้นก็คือการเกิด ไม่ควรเป็นเรื่องที่จะมาถาม เช่น ถามว่าเด็กในท้องจะดีหรือไม่ ถามว่าเด็กโตมาแล้วจะเป็นคนแบบไหน เพราะนี่เป็นการสร้างกรรมให้กับลูกดวง เพราะจะมัวแต่พะวงว่าลูกจะเป็นตามคำทำนายหรือไม่ แทนที่จะใช้เวลาเลี้ยงดูลูกให้ดีที่สุดเท่าที่คนเป็นผู้ปกครองจะมีกำลัง สมมุติว่าหมอดูทักว่าเด็กคนนี้โตมาแล้วจะทำให้พ่อแม่ลำบาก คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะทุกข์ใจ ห้ามถามเรื่องเนื้อคู่ ความรักถือเป็นเรื่องยอดฮิตที่หมอดูทุกคนจะต้องเจอลูกดวงถาม แต่คำถามที่เกี่ยวกับคู่แท้ เนื้อคู่ เป็นคำถามที่หมอดูควรจะเลี่ยง และเลือกที่จะเลี่ยง เพราะไม่อยากจะให้คำพูดที่พูดออกไป หรือว่าทายออกไป ทำให้ลูกดวงคิดมาก เพราะคิดมากแล้ว ก็อาจจะทำให้ความรักที่ดีอยู่แย่ลงได้ เป็นการทำกรรมต่อลูกดวงด้วยวาจา ซึ่งมันแย่พอๆกับการทายอนาคตเด็กที่จะเกิด หรือว่าทายความตายให้กับลูกดวงนั้นๆ สิ่งที่หมอดูพอจะตอบได้ก็คือ ความรักในช่วงนี้ช่วงนั้นต้องระวังอะไร สถานการณ์ความรักเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ และอย่างมากที่สุดก็คือการแนะนำให้ทำบุญด้วยวิธีต่างๆ ที่จะเสริมดวงคู่รัก แต่ถ้าหมอดูคนไหนบอกวิธีผูกดวง เสริมเสน่ห์ทำเสน่ห์ ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจอย่างดีถี่ถ้วน ห้ามถามเรื่องเดิมๆซ้ำๆซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่กฎ แต่เป็นมารยาทที่ควรมี เพื่อไม่เป็นการรบกวนหมอดูจนเกินไป อีกทั้งการดูแต่เรื่องเดิมๆบ่อยๆ เดี๋ยวเรื่องราวที่เราวิตกกังวลอยู่ก็เป็นจริงตามที่เอาคำตอบมาแต่ละครั้งมารวมกัน ชีวิต ต้องดำเนินต่อไป ปล่อยให้ตัวเองลิขิต ดูดวงได้แต่อย่าให้ดวงทำร้ายเรา อย่าให้เรากลายเป็นคนย้ำคิดย้ำทำจนเสียสุขภาพจิต นอกจากนี้ เราควรจะหลีกเลี่ยงในการดูหมอ ในช่วงเวลาที่จิตเราวิตกกังวล เป็นลบ หมอดูอาจจะเป็นที่พึ่งทางใจได้ แต่ไม่ใช่ที่พึ่งหลักที่เราจะต้องนึกถึงเป็นอันดับแรก ในสภาวะที่เรากำลังเสียใจ หรือเป็นทุกข์จากสิ่งใด อย่าแก้ปัญหาด้วยการไล่ถามหมอดูหลายๆสำนัก เพียงแค่หาคำตอบให้ได้ว่าสิ่งที่เผชิญอยู่นั้นคืออะไรกันแน่ การที่ดูดวงทั้งๆที่สภาพจิตใจยังไม่นิ่งพอ จะทำให้เราได้ผลการทำนายที่หลากหลาย ไม่แน่นอน ไม่ตรง และการฟุ้งซ่านหนักกว่าเดิม จะทำให้ชีวิตเราพัง ดังนั้น การดูดวง จึงควรจะดูในตอนที่จิตใจเรานิ่ง มีสมาธิ คำทำนาย จึงจะออกมาใกล้เคียงกับความเป็นจริง และสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นมากที่สุด และสุดท้าย หมอดูทุกคนมีครูบาอาจารย์ มีวิชาอยู่กับตัว จึงได้มีการตั้งค่าบริการที่เรียกว่าค่าครู เพื่อท่านได้นำเงินเหล่านั้นไปทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ของหมอดูเอง และทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของลูกดวง การดูดวงแต่ละครั้งจะต้องใช้วิชาความรู้ ใช้บุญบารมีอย่างสูงในการติดต่อกับครูบาอาจารย์ และเพื่อให้ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดความรู้และพลังไม่ให้ขาด อีกทั้งคุ้มครองไม่ให้เจ้ากรรมนายเวรมาล่วงเกินหมอดู ถ้าไม่มีเงินทำบุญให้ ก็เหมือนไม่มีสิ่งใดป้องกัน หมอดูอาจจะเจ็บป่วย หรือโดนของเข้าตัวได้ในที่สุด ดังนั้น เราจึงไม่ควรไปต่อรองค่าครู หรือขอดูแบบฟรีๆ ด้วยเหตุผลที่กล่าวไว้แล้ว